ครับก็สวัสดีเพื่อนครูและสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นคลิปวิชาดนตรีนะครับ หน่วยที่เจ็ดดนตรีกับประเพณีท้องถิ่น เราเดินทางมาจนถึงคลิปสุดท้ายของชั้นนี้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องที่ ยี่สิบ คุณค่าของดนตรีจากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆ คุณค่าของดนตรีนะครับนะดนตรีมีคุณค่าต่อนักเรียนทำให้มีความสนุกสนานรื่นเริง ดนตรีในท้องถิ่นมีประโยชน์ต่อชุมชนนักเรียนทำให้ชุมชนมีเอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจ ถ้าขาดดนตรีจะส่งผลกระทบต่อนักเรียนทำให้ชีวิตขาดความรื่นเริงนะครับ ต่อไปนะครับ คุณค่าของดนตรีจากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆแบ่งได้เป็นสองอย่างนะครับ ก็คือคุณค่าทางสังคมและก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ มาดูคุณค่าทางสังคมนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ดนตรีเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ประกอบพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับ ด้านบนสุดนี้ ต่อไปด้านขวามือนะครับ ดนตรีเป็นสิ่งที่ช่วยขัดเกลาจิตใจและอารมณ์ให้กับคนในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ข้อนี้นะครับ ดนตรีเป็นวัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่นและของชาตินะครับ ต่อไปนะครับ ดนตรีเป็นสิ่งที่สร้างความเข้าใจ สร้างความสามัคคีให้คนในสังคมนะครับ แล้วก็ดนตรีเป็นสิ่งที่สะท้อนสภาพสังคมแต่ละท้องถิ่นนะครับ มาดูคุณค่าทางประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับ คุณค่าของดนตรีจากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆในทางประวัติศาสตร์ก็คือด้านบนนี้ก็จะเป็นดนตรีเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มาช้าที่มีมาช้านานนะครับ ที่แสดงถึงความเป็นไทย แล้วก็ดนตรีเป็นศิลปะที่มีความงดงามไพเราะและมีคุณค่าต่อชาติต่อสังคมอย่างไม่พีไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต่อไปดนตรีเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่คิดค้นประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและควรอนุรักษ์ไว้ นะครับ ต่อไปข้อนี้นะครับ ดนตรีเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของชาติตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และในข้อสุดท้ายก็คือดนตรีเป็นศิลปะทางประวัติศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อชาตินะครับ ต่อไปเป็นการสรุปความรู้นะครับ เราจะสรุปความรู้ดังนี้นะครับ ดนตรีจากแหล่งวัฒนธรรมต่างๆแสดงให้เห็นถึง เอกลักษณ์ของท้องถิ่นและสะท้อนให้เห็น วิถีของคนในชาติ ทุกคนควรช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่คู่ชาติไทย ตลอดไป นะครับ ต่อไป มาดู ใบงานที่ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ ใบงานที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นตัวชี้วัดสศลา สองจุดสอง ป ห้า ข้อหนึ่ง แล้วก็สศลา ป สองจุดสอง ป ห้า ข้อสอง นะครับ ก็ เพื่อนครูก็สามารถ ไปโหลดในคำอธิบายเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนนะครับเขียนวันที่เดือนพศ ชื่อชั้นเลขที่ นะครับ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนสำรวจ ประเพณีท้องถิ่นของตนเองมาหนึ่งอย่างแล้วก็ตอบคำถามลงใน แบบบันทึกนะครับ มาดูด้านล่างแบบบันทึกประเพณีท้องถิ่นนะครับ มาดูข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งเขาบอกเขาถามว่าประเพณีท้องถิ่นของนักเรียนคือ นักเรียนก็ตอบนะครับแล้วก็ข้อสอง ในประเพณี มีการขับร้องเพลงหรือไม่ถ้ามีก็เขียนว่ามี นะครับ ถ้ามีนะเป็นเพลงอะไร ข้อสองถ้าไม่มีก็คือขีดแดดไว้นะครับหรือขีดเครื่องหมายลบไว้ แล้วก็ข้างล่างถ้าเป็นเพลงอะไรถ้ามีก็เป็นเพลงอะไรก็ ไม่ต้องขีด ไม่ต้องตอบนะครับก็ขีดเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สาม มีดนตรีบรรเลงประกอบ ในประเพณี หรือไม่นะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างเครื่องดนตรีที่ใช้ประเพณีนี้มาสองชนิด นะครับ ถ้านักเรียนทราบก็เขียนมาได้เลยนะครับอย่างเช่นภาคกลางเขาก็จะมี ก็จะมีพวก กลองยาวกับฉิ่งนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับนักเรียนคิดว่าบทเพลงและดนตรีมีความสำคัญกับประเพณีอย่างไร ข้อห้าดนตรีมีคุณค่าต่อวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นของนักเรียนอย่างไรนะครับ ข้อหกถ้างานประเพณีในท้องถิ่นเนี่ยของนักเรียนเนี่ยไม่มีดนตรีประกอบจะเป็นยังไง นะครับ ข้อที่ เจ็ดนะครับข้อเจ็ดนักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ได้ร่วมงานในประเพณีท้องถิ่นนะครับอาจจะ สมมุติว่ามี การแห่บั้งไฟนะครับนักเรียนก็ไปร่วมงานนะครับความรู้สึกก็ น่าจะมีความภาคภูมิใจนะครับ ต่อไปข้อแปดนะครับข้อสุดท้ายการร่วมมือกันอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านใด นะครับตอบข้อเดียวนะครับก็ขีดถูกนะครับ ขีดถูก ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตรักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะนะครับ ต่อไปนะครับ คำถามท้าทายสุดท้ายเลยครับท้ายสุด ดนตรี ดนตรีพื้นบ้านในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึง วิถีการดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นอย่างไร คำถามอีกครั้งนะครับดนตรีพื้นบ้านในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการ ดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นอย่างไร นะครับนักเรียนสามารถ ไปตอบได้ที่ช่อง คอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นนะครับโดย ใต้คลิปนี้ครับ จะมีช่อง ให้คอมเมนต์นะครับ พิมพ์ คำตอบหรือตอบคำถามนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่โรงเรียนแล้วก็จังหวัดนะครับ แล้วกดส่ง นะครับ ที่ให้กรอกจังหวัดไปด้วยเนี่ยก็คือจะได้ทำความรู้จักกันนะครับว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ ต่อเพื่อนครูแล้วก็มีมีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับฝาก กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ